เรื่องเล่าดีๆ จากคดีปกครอง ตอนมีห้างอยู่ข้างบ้าน โชคดีหรือโชคร้ายกันหนอ ที่มาของเรื่องราวนี้เริ่มต้นมาจากห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง ได้ทำทางเข้าออกด้านหลังของห้าง ติดกับรั้วบ้านของนางสาวอุ่นเรือน ทั้งๆที่ด้านหน้าของห้างที่อยู่ติดกับถนนใหญ่ มีทางเข้าออกอยู่แล้ว ทำให้ครอบครัวของนางสาวอุ่นเรือน ซึ่งมีทั้งเด็กและคนชรา ได้รับความเดือดร้อนจากเสียง ฝุ่น และควันรถที่วิ่งเข้าออกห้างตลอดทั้งวัน จนต้องปิดหน้าต่างด้านที่ติดกับทางเข้าออกด้านหลังห้างทุกบานตลอดเวลา วันดีคืนดี ก็ถูกคนที่ขับรถเข้าออกบริเวณดังกล่าว ตะโกนด่าทอ แถมรถยนต์ของตัวเองก็ถูกรถที่วิ่งเข้าออกด้านหลังห้างชนอยู่บ่อยครั้ง หนำซ้ำยังมีการก่อสร้างที่พักขยะมูลฝอย และท่อระบายน้ำทิ้งจากที่พักขยะติดกับรั้วบ้านอีก ทำให้ขยะและสิ่งปฏิกูลส่งกลิ่นเหม็นเข้ามาในห้องรับแขก ห้องครัวและที่รับประทานอาหาร ทำให้สามารถใช้ห้องในบ้านได้เพียงห้องเดียว เพราะเป็นห้องที่อยู่ไกลที่พักขยะที่สุด และต้องปิดห้องพร้อมกับเปิดไฟฟ้าและเครื่องปรับอากาศตลอดทั้งวัน ทำให้ต้องจ่ายค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นประมาณ สองพัน บาทถึง สามพัน บาทต่อเดือน นางสาวอุ่นเรือนได้เคยไปร้องเรียนที่เขตแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้กรุงเทพมหานครชดใช้ค่าเสียหาย ที่ปล่อยให้ห้างสรรพสินค้าดังกล่าว สร้างความเดือดร้อนเสียหายให้แก่ตน ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่า แม้กฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคาร จะไม่ได้กำหนดสถานที่ตั้งของที่พักรวมขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล ว่าต้องมีระยะห่างจากบ้านพักอาศัยเท่าใด แต่กฎหมายดังกล่าวกำหนดให้ที่พักรวมมูลฝอย มีระบบการป้องกันกลิ่น และการระบายน้ำเสีย เพื่อให้เกิดสุขอนามัยที่ดี ดังนั้นจึงไม่ควรที่จะสร้างใกล้กับที่พักอาศัยของบุคคลอื่น การที่กรุงเทพมหานคร อนุญาตให้ห้างสรรพสินค้าดำเนินการก่อสร้างที่พักขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูลใกล้กับรั้วบ้านของนางสาวอุ่นเรือน โดยไม่ได้ใช้อำนาจทักท้วงแปลนที่พักขยะ จึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทำให้นางสาวอุ่นเรือนและครอบครัว ได้รับความเสียหายต่ออนามัย ทรัพย์สิน และสิทธิ์ที่จะได้พักอาศัยในบ้านโดยปกติสุข จึงพิพากษาให้ชดใช้เงินให้แก่นางสาวอุ่นเรือน และครอบครัวคนละ สองหมื่นหกพัน บาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จ และชดใช้ให้เดือนละ สองพัน บาทต่อเดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นไป จนกว่าเหตุเดือดร้อนรำคาญจะหมดสิ้นไป ข้อมูลฉับไว ไขข้อข้องใจใส่ใจประชาชน สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า